ขอผมเข้าไปหน่อยได้ไหม คุณรู้ใช่ไหม ว่าวันนี้นวีมาหาผมที่คอนโด แล้วก็ไม่รู้นะ ว่านาวีเขาทิ้งสายคอยจับตาดูเราอยู่หรือเปล่า
คุณ
พรุ่งนี้ผมจะย้ายออกจากคอนโด
คุณจะย้ายออกจากคอนโดมันก็ไม่ใช่เรื่องของฉันอยู่แล้วอะ คุณมีเรื่องจะบอกฉันแค่นี้ใช่ไหมคะ
ต่อไปผมคงจะไม่ได้มาวุ่นวายกับคุณอีก ทั้งที่นี่แล้วก็ที่คลับ เพราะงั้นถ้าเชิดชัยมาหาคุณที่คลับ คุณห้ามไปเจอมันเด็ดขาด แล้วถ้ามันโทรหาคุณ คุณก็ห้ามไปเจอมัน เข้าใจไหม
ขอบคุณสำหรับความหวังดีนะคะ เพราะฉันไม่อยากได้
คุณอย่าดื้อกับผมได้ไหม ผมขอร้องฟังผมหน่อย คุณก็รู้ว่าผม
เธอ คิดเหมือนกันบ้างไหมที่ฉันอยากรู้ รักเรา ยังพอมีเหลืออยู่ไหม
คุณออกไปเถอะ
หรือใจ
เดี๋ยวสายคุณวีมาเห็นเข้าฉันจะเดือดร้อน
เปลี่ยน กลายเป็นเพียงเศษผง เธอลืมมันแล้วใช่ไหม ลืมมันแล้วใช่ไหมเสียงหัวใจที่กระซิบบอกรักเธอคิดถึงเธอมากแค่ไหน เธอได้ยินบ้างไหมเธอได้ยินบ้างไหมเสียงหัวใจที่แตกสลายอ้อมกอดตรงนี้ยังคงเรียกหาแต่เธอ เธอคงจะลืมเรื่องราวของเราลบมันได้ง่ายได้แต่ มันคงไม่เหมือนกับฉันที่ยังคงจำเพียง เรื่องราวดีๆ เธอลืมมันแล้วใช่ไหม ลืมมันแล้วใช่ไหมที่หัวใจที่กระซิบบอกรักเธอ คิดถึงเธอมากแค่ไหน
เธอลืมมันแล้วใช่ไหมลืมมันแล้วใช่ไหมเสียงหัวใจที่